คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนะฮะในฐานะ แคนดิเดตนะครับการเลือกประธานโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมจำได้ว่ามาแถลงข่าวครั้งนี้ก่อนที่จะไป สมัครเป็นประธานโอลิมปิก ก็นึกว่าจะจบจบไปแล้วแต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วก็ ผมมาจบนะผมเป็นสุภาพบุรุษมีน้ำใจเป็นนักกีฬาจบแล้วก็จบเลย ก็ช่วยกันพัฒนาวงการกีฬาของบ้านเราไป
เจนที่ได้พูดคุยหารือกับคุณสุชัยนะครับเงินกองทุนสองร้อยล้านบาทเนี่ย
พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่เคยร่วมงานกันหลายท่าน ท่านผู้จัดการกองทุนพี่วินัย ไปไปมาๆผมจะเป็นจำเลยหรือเปล่าไม่ทราบ ตามที่พี่เขาเล่า เรียนอย่างนี้นะครับว่าทำไม ผมถึงต้องมา เรียนข้อจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคือข้อจริง
ที่อยู่ในโอลิมปิกเนี่ย ถึงวันนี้ต้องบอกว่าเสียดายนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับทางคณะกรรมการโอลิมปิกคนใหม่ นะครับอาจารย์พิมลศรีวิกรเนี่ย จะหยิบยืมหรือเอาไปใช้เนี่ย เชื่อว่าพวกเราก็ยินดีนะฮะที่เป็น
ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าพอผมได้ข่าวอันนี้ผมตกใจมากว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนที่พี่สุชัยบอกว่าด็อกเตอร์ผมผมยังถึงเราจะพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนะ แต่ว่าผมก็ต้องศรัทธา สมาคมกีฬาหลาย ๆ สมาคมที่จะต้องสนับสนุนกันต่อไปให้ให้ก้าวไปให้ถึงฟากฝั่งให้ได้ฟากฝั่งของพวกเราก็คือเข้าไปในกีฬาเป็นเลิศนะครับโอลิมปิก
อีกสมาคมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับคุณอรรถพล
ก็จากเหตุการณ์ที่มีการเลือกตั้งคณะกรรมการโอลิมปิก ก็ทำให้ท่านนายกผมได้เข้ามาสนิทกับท่านสุดชัยมากขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้ท่านก็ปรึกษาผม ผมก็บอกว่าให้ฟังนโยบายทั้งสองฝ่ายก่อนนะครับ ทั้งท่านพิมลและท่านท่านสุชัยนะครับ
กราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุชัยกล่าว
ขอขอบคุณท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านรองมนตรีที่ช่วยอธิบายความให้เข้าใจขอบคุณ สองสมาคมที่ที่เป็น สักขีพยานให้ผม ก็ฝากถึงถึง <coughs> คณะกรรมการโอลิมปิกนะครับผมแพ้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็ยินดีที่จะช่วยกันสนับสนุนกีฬาของประเทศ เราอย่าไปคำนึงถึงอะไรเลยครับคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศประชาชนนะครับให้ประชาชนคนไทยมีความ ยินดีกับความเป็นเลิศของนักกีฬาไทยนะครับ ผมไม่อยากเข้ามาหาเรื่องนะครับอยากเข้ามาสนับสนุนช่วยกัน ครับขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ